เมื่อจันทร์เพ็ญลอยกลางฟ้า วิญญาณคู่หนึ่งจะจุติเป็นฝาแฝดที่เกิดมาพร้อมกัน เหมือนดั่งเงากับแสง คนหนึ่งจะเป็นดั่งแสงไฟ อีกคนจะเป็นดั่งเงา แม้ต่างกันเช่นนี้ แต่ทั้งสองผูกพันกันแน่นหนา หากคนหนึ่งหายไป อีกคนจะหลงทางในเงามืดตลอดกาล คนเฒ่าคนแก่เล่าขานกันมาว่า ทุกสองร้อยปี จะมีวิญญาณแห่งแสงและเงากลับมาเกิด ฝาแฝดผู้ถูกลิขิตชะตา จะนำความรุ่งเรืองกลับมาสู่หมู่บ้านเราอีกครั้ง และฝาแฝดในคำทำนายนั้นก็คือ พวกเธอยังไงล่ะ พวกเธอเป็นคนสำคัญของหมู่บ้านเรา เพราะอย่างนั้น โลกข้างนอกถึงอันตรายกับพวกเธอมากยังไงล่ะ เข้าใจไหม เมฆ หมอก
น่าเบื่อ เอาอีกแล้ว <laughs>
ฉันอยากออกไปข้างนอก เฮ้ย
ผมชื่อนนท์ ผมมาตามหาน้องครับ
อัน เอานี่ไปตวย เดี๋ยวน้อยตึงได้ใจ๊
ที่นี่น่าขนลุกเกินไปแล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว พวกนั้นมันผีชัดๆ
โอ้ย
ในที่สุดก็เจอคนเป็นๆสักที
ผีมีจริงที่ไหนกัน
จริงๆนะ เชื่อฉันเถอะ
ทำไมยังไม่กลับอีกเด็กๆ คนเป็นน่ะ อยู่ที่นี่ได้ไม่นานหรอก
ทำไมเด็กๆถึงอยู่กับพวกผีล่ะ
ถ้าเราบอกว่าเราตายไปแล้วล่ะ พูดอะไรของเธอน่ะ ม เมฆ นี่มันอะไรกัน พวกเธอควรรีบหนีไปนะ การที่คนเป็นถูกคนตายฉุดรั้ง เป็นเรื่องน่าสงสารเกินทน
นิ้ง
พี่นนท์เหรอ
ในที่สุด พี่ก็เจอเธอสักที
แต่นิ้งน่ะ ตายไปแล้วนะ หมอก เราต้องไปช่วยหมอก
รู้ไหม ทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ที่นี่
แกอีแค่เด็กสองคน อย่าเอามาให้กูไม่ได้ มึงมันไม่มีค่าแม้แต่จะทำหน้าที่หมารับใช้ให้กู
นิ้ง เด็กๆระวัง
หมอก ฉันอยากให้นายรอด ไปดูโลกข้างนอกแทนฉันด้วย
คนเป็นต้องก้าวต่อไป